ครั้งแรกที่ไถ รู้สึกว่าอิสระมาก รู้สึกว่า สบาย ทุกๆอย่างมันขับเคลื่อนด้วยทั้งร่างกายเราเหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องเดิน เหมือนเราได้ลอยอยู่บนอากาศ ข้าวฟ่าง-สิริยาภร แซ่จิวค่ะ อายุ 18 ปัจจุบันก็เป็นสเก็ตเตอร์ แล้วก็ดีเจ คือวันแรกที่เล่นน่ะ อยากเล่นสเก็ตเพราะว่ามันเท่เฉยอยากถ่ายรูปลง IG แต่ว่าวันนั้นน่ะไป park สเก็ตพอดี เราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะเล่นสเก็ตเลย แต่ว่าโอเคมันมาถึงจุดๆนี้แล้วก็ลองเล่นกับมันหน่อย พอถ่ายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกดีนะ มันท้าทายดีมากๆเลยค่ะ ถ่ายธรรมดา เพราะว่า มันคือท่าที่เราได้เห็นว่าการเล่นสเก็ตมันเล่นยังไง Blunt to fakie อะค่ะ Blunt to fakie คือท่าที่เราเล่นกับ ramp มันยากมากเลยตรงที่การที่เราจะดันแผ่นขึ้นไป แล้วเราแค่เหยียบมันอยู่เฉยๆ ความยากอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราดึงทั้งแผ่นกลับลงมาโดยอุปกรณ์มันเป็นตัวโค้งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเสียวหลังมาก มันอาจจะหน้าทิ่มลงมาเลย หรือเท้าติดแล้วเราหงายหลังกระแทกพื้นไปได้เลยค่ะ เป็นท่าที่ท้าทายมาก Hand plant ท่านี้แบบสวยมากๆ แล้วเราอยากเล่นมันได้ มันคือท่าที่เราขึ้นไปแล้วแผ่นอะจะชี้อยู่บนหัวเราเลย แล้วตัวเราจะเหมือนตีลังกา ฝึกอยู่ ฝึกอยู่ แต่ว่ามันคงไม่ได้ง่ายๆหรอก มันเจ็บมาก แล้วมันก็ยากมาก ก็จะพยายามฝึกมันให้ได้ด้วยนะ ในช่วงหนึ่งอะที่เราเป็นโรคซึมเศร้าที่เราหลุดพ้นจากมันไม่ได้ใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่ทำให้เราหลุดออกมาจากสิ่งนั้นได้อะหลักๆเลยของชีวิตเราคือสเก็ตบอร์ด คือเวลาเราเล่นสเก็ตอะมันคือกีฬาที่เราเอาชนะตัวเองใช่ไหมคะ คนที่เป็นซึมเศร้าอะมันจะรู้สึกว่าเราอ่อนแอเราแม่งไม่มีค่าเราทำอะไรไม่ได้เลยอะแล้วพอเราเล่นสเก็ตอะมันคือการที่เราต่อสู้กับตัวเอง ซึ่งมันจะผลักในส่วนที่เราคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ขึ้นมา เช่น โอเคเราทำได้ท่าหนึ่งอะมันรู้สึกว่าเราปลดล็อกในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราทำไม่ได้ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ส่วนหลักๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือสังคม สังคมเป็นส่วนที่ช่วยให้เราแบบหลุดพ้นจากตรงนั้นได้ เพราะว่าโอเค บางคนอะอาจจะมองสังคมสเก็ตอะคือเด็กข้างถนนเด็กเกเรเกเรหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราเข้ามาในวงการที่เนี่ยทุกคน nice มาก ทุกคนน่ารักมากๆจริงๆ เหมือนเราคุยภาษาเดียวกัน ทุกคนให้ความช่วยเหลือ แล้วทำให้เรารู้ว่า เฮ้ยเราไม่ได้เป็นโลกนี้คนเดียวนะเรามาอยู่ในสังคมเนี้ยเราได้กลุ่มคนที่เป็นเหมือนกับเราแล้วเราได้แบบแลกเปลี่ยนทัศนคติต่างๆเกี่ยวกับโลกนี้แล้วก็การเล่นสเก็ตมันเลยทำให้เรามีความคิดในแง่บวกของโลกนี้แล้วก็สามารถหลุดพ้นจากตรงนั้นได้ค่ะ Double Truck เพราะว่าเราเติบโตมากับ bowl Stoner Cat เป็นสนามที่ทำ bowl มาด้วยกันคือเราอยู่ตั้งแต่ตอนที่มันไม่มียันสร้างมาด้วยลงไปช่วยฉาบมาด้วยทำมากับเพื่อนพี่น้องทุกคนมาฝึกท่านั้นไปด้วยกันเวลาเราเล่นท่านั้นเราก็จะคิดถึงเพื่อนคิดถึง bowl นั้นด้วย ท่าที่ปลดล็อกให้เราเป็น skater ตัวจริงนะคะก็คือท่า ollie ค่ะถ้าทุกคนเล่นได้ ollie คล่องได้แล้วมันก็คือท่าที่คนยอมรับว่าคุณเป็น skater ตัวจริงได้แล้ว จำได้เลยในตอนที่เราเริ่มเล่นอะเราเริ่มเล่นจากท่าที่เรียกว่า drop มันคือท่าที่ปราบเซียนมากโอเคเราถ่ายได้ประมาณนึงแต่เรายังถ่ายได้ไม่คล่องแต่เราก็คิดว่าเราทำไมล่ะแล้วทำไมเราถึงจะฝึกจากท่านี้ก่อนไม่ได้กีฬาสเก็ตบอร์ดไหนบอกว่าไม่มีข้อจำกัดไงว่าเราจะเล่นอะไรเราทำท่า drop ได้แล้วอะเราค่อยกลับไป basic ก็ได้เราก็เลยเลือกที่จะทำมัน
มองเท้ามองน็อต
ความน่ากลัวของมันอะคือความสูงเราขึ้นมาอยู่สูงๆแล้วเรารู้สึกว่าการที่เรากดเท้าลงไปมันเหมือนการที่เราโดดตึกอะเริ่ม drop ใหม่ๆก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฆ่าตัวตายเลยว่ะครั้งแรกเราไม่รู้เลยว่าเราจะล้มแบบไหนมันคือความน่ากลัวของมันเอาจริงๆถ้าเราไป drop อันที่สูงๆก็ยังใจสั่นอยู่ดี กีฬาสเก็ตบอร์ดเราอยากให้มองว่ามันคือกีฬาแข่งขันเพราะว่ามันอยู่ในกีฬาโอลิมปิกแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยอยากให้รัฐสนับสนุนเด็กไทยโดยการสร้างสนามทุกจังหวัดเลยให้มันได้เห็นมากขึ้นให้คนในจังหวัดได้ลองไปเล่นที่สนามดูเราคิดว่าอาจจะมีนักสเก็ตใหม่ๆเก่งๆโผล่ขึ้นมาเยอะมากๆแน่ๆ Layback มันเรียกว่าเป็นท่าโอสคูลท่าหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเท่มากเลยยังไม่เคยเห็นผู้หญิงเล่นท่านี้ก็เลยลองฝึกฝึกจนแบบว่ากลายเป็นท่าประจำของเราไปแล้วอ่ะ Varial Handpan จะเป็นท่าที่ทุกคนจดจำตัวของเราเลยพอๆกับ Layback เลยเวลาไปที่ไหนเราต้องเล่นท่านี้มันคือท่าที่งงๆอยู่นะซึ่งมันคือท่า old school นะเป็นท่าที่เราไม่ต้อง ollie ไม่ต้องกระโดดเลยอะไรเงี้ยบางคนในสังคมสเก็ตยังไม่ยอมรับมันเลยเขาก็แบบมองว่าเฮ้ยมันสเก็ตไม่จริงหรือเปล่ากับการที่เรากระโดดแต่ว่าคุณอย่าลืมไปว่าสเก็ตคืออิสระสเก็ตคือกีฬาที่ไม่มีขีดจำกัดเพราะฉะนั้นเราเริ่มเล่นจากอะไรก็ได้ไม่จำเป็นเลย ส่วนที่สนุกที่สุดของกีฬาสเก็ตเลยคือการที่เราได้แข่งกับตัวเองมันคือการที่เราท้าทายตัวเองแล้วเราตอบโจทย์ตัวเองแล้วเราเล่นกับตัวเองปลดล็อกทุกอย่างด้วยตัวเองมันทำให้เรารู้ว่า เราทำได้ พูดได้เลยว่ามันคือทุกท่าที่เราเล่น แค่เราเล่นมันอะเราก็บอกได้แล้วว่าเรารักมัน เราใช้เวลาอยู่กับมัน เรา มองจุดๆเดียวเลยว่าเราแค่อยากเล่นสเก็ตบอร์ดไปจนถึงวันที่เราแบบ วันสุดท้ายที่เราแบบจะเล่นกับมันได้ เพราะว่าเวลาผ่านไปอะร่างกายเราก็ไม่ได้ถึกทนตามบอร์ด เอาจริงๆสเก็ตบอร์ดมันไม่ได้มีจุดสูงสุดของมัน มันไม่ได้มีขีดจำกัดของมัน มันเล่นไปได้เรื่อยๆ ถ้าเราคิดว่าเราเก่งสเก็ตแล้วเราจะไม่เก่ง เพราะว่าเราจะไม่ไปต่อกับมันค่ะ ในระหว่างช่วงเวลาที่เราผ่านมาอยู่กับสเก็ตอะ เราเติบโตกับมันเร็วมากๆ ทุกอย่างมันผ่านไปไวมากๆ แล้วแบบสิ่งที่เราได้มามันเกินคาดมากๆ เราก็ขอเปรียบว่าแบบเราคือสเก็ตตัวหนึ่งเลยที่มีสเปคที่แรงเร็วล้อใหญ่ แล้วก็แบบไม่สะดุดอะไรเลยค่ะ